แล้วเขาต้องรอเราอย่างเงี้ยเหรอ
เรารอเขาไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
เออ
มันแล้วเขาก็ต้องรอเราด้วย
รออะไรอะ
รอคนมา
ทุกคนนั่นเหรอ
อืม
อ้าวก็ต้องรอกับพี่บอกว่าหมื่นคนพี่ถึงจะค่อยทำไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง ก็มันน้อยไปมัน ทำมันก็ต้องทำให้คนเห็นเยอะๆดิ
ก็เดี๋ยวเขาก็มาก็ทำไปเรื่อยๆไปไหมเอาอีกละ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 
ทำเลยเหรอ
ไปไหม
ทำเลยเนี่ยนะ
เออ
สองพันเนี่ย ตามมาเร็ว
ก็เดี๋ยวก็ค่อยๆขึ้น
เฮ้ยอันนี้ช่องเรานะ
เดี๋ยวนะอ่ะ
ตามหน่อยเร็ว
แบมโทรมา จะถามแบม
เอออย่าพูดชื่อดิ
อ่ะพี่คุยไปก่อน
ขอขอขอเอลวิสหน่อยเอลวิส เดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวครบหมื่นมาจะทำหมูต้มเค็มให้ให้ดูนะ วันนี้ทำแกงเนื้อมาแล้วด้วย น้องสาวที่รักทำมาให้ เออ มีอะไรผิดๆไหมเนี่ย
แต่แค่เกาหลีใต้
เออเขาเขาอ่านตรงไหนนะเขาอ่านตรงไหนนะ น้องเขาอ่านตรงไหนนะ
สมมติถ้าเราเขียน
บัตรทางไหน
แต่ตัวเอง
อ่าน เฮ้ย อ๋อ
โอเคไม่มี
ระหว่างนี้ชวนคุยกัน สองหมื่นห้าแล้วสองพันห้าน้องเรารู้แล้ว ไม่ทันอยู่ดีอ่ะ เฮ้ย ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะรออยู่เฉย
อะไรนะคะตอนนี้เราเขียน
หน่อยไปเลย
ซื้อ
เฮ้ยเร็วดิ
จะเอ๋ อืม ฮัลโหล
บะหมี่มาเฟียไหม ไม่มั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยอยู่ เอาไหมไปไหมหมูต้มเค็มเอาปะไปหมูต้มเค็มเลยไหมคะ หมูต้มเค็มเลยไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รอคนก่อนนะเดี๋ยวไปหมูต้มเค็มกัน
แชร์ดิแชร์ได้เปล่า พี่เป๊กคุย อ่านไม่ทันจริง
ตายใหญ่ทะเลาะกันอยู่
หน่อยพูดมากๆมาพูดหน่อย พูดแทนพี่ก่อน
บะหมี่มีฮาลาลค่ะ
เดี๋ยวพี่จะไปเตรียมเงินตรงนั้นน่ะ
เมื่อกี้ที่ใส่แว่นคือมองไม่เห็นเหรอ
ไปช่วยช่วย
ไปไหนพี่ไปไหนก็
เติมไปช่วย
ก็นี่ไง
ไม่
พี่เป๊กก็เอามาสิ พี่เป๊กไปทำ
นี่อ่ะ
ทำหมูเค็มโชว์เอฟ
ใช่ไหมวันนี้พี่เป๊กจะทำอะไรนะ
ซีเร็ว ทำหมูเค็มค่ะ มากินหมูเค็มบ้านพ่อ
หมูต้มเค็มหมูต้มเค็มหมูต้มเค็ม อืม
เราเราตอบเราตอบอะไรอยู่ เราตอบอะไร
ทำอะไร
อันนี้หมูแดดเดียว เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเป๊กจะเริ่มทำหมูต้มเค็มแล้วนะ
เอากระทะด้วยกระทะตะหลิว
เปิดแอร์ร้อน
ลืมหรือยัง เปิดแอร์หน่อย
มันหนาวนะเนี่ยนี่อ่ะหมูต้มเค็ม
เอากระทะตะหลิว ฝนเข้า
เราใช้ส่วนประกอบอะไรบ้าง
อ้วนค่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยลดค่ะ
อันนี้คือสามเกลอนะครับรู้จักยัง
รู้จักแล้วเพื่อนกันสามคน
คือ คือ
เพื่อนกันสามคน
อีห่า คืออะไร
เพื่อนกันสามคน
ไม่ใช่เอาจริง
เอ่อกระเทียมรากผักชีพริกไทย
พริก อืม
เออ
อืมดมเนี่ย
อืม
อืม
อืม เดี๋ยวนะแสงเข้า
เปิดแล้วค่ะโอเค เนี่ยพี่ชอบมากเลยพี่ไม่ได้แค่
ร้อน
ไม่ได้เปิด มันเหม็นแปลก
ไม่ได้เปิด
อ่ะ แกจะทำหมูต้มเค็มให้ดูนะวันนี้นะคะ หมูต้มเค็ม
มึงก็เปิดเนี่ย
อันนี้ของน้องบีเหรอ ใช่ค่ะ
เอาแก้วที่มัน
เดี๋ยวมันจะเหม็นมาก
คนไปเที่ยวหมดอะวันนี้
ใช่เขายังกลับไม่ถึงบ้านกัน
งั้นเดี๋ยวเราค่อยทำดีกว่า
เอ้ยทำเลยทำเลย
ฮะ
ทำเลยหมูต้มเค็ม
อ่ะ หมูต้มเค็มใช่ไหม
ใส่แก้วชา
หม้ออยู่ไหนไหนหม้อมาหม้อไหมอ้าว
ข้างหลังไงไอ้
แก้วชาเลย
อืม
เดี๋ยวมาตรงนี้ก็ได้
ถึงไหมคะเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะ
อุตส่าห์นัดกันสดิบดีแล้วไปไหนกันหมดไอ้จิ๊บหาย เอาเนี่ย
อืม
เทหมูใส่ไปนี่คือกระดูกหมูอ่อนนะ อืม
ทำไมต้องต้องวางแรงๆด้วย
มาเฟียไงชอบรุนแรง
โอ้โหไหนบอกว่ามาเฟียเป็นชื่อพริก
เฮ้ยอันนี้เห็นผมงอกไหมนะแสงสีเนี่ย
อ่ะ
พูดผิดดีกว่า
อาจจะถอยไปไกลๆนิดนึงก็ได้
หันไปนู้นหันไปนู้นหันไปนู้น
มาเร็ว
หัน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 
นี่อ่ะหมูนะใส่ไปแล้วนะคะ ในหม้อ
อันนี้หมูนะ
อ่ะแล้วใส่อะไรอีก
สามเกลออ่ะใส่ไป
ใส่หมดเลยป่ะ
ให้ธัญญาวันนี้พี่บอกให้ธัญญาทำ
อ้าวใส่หมดเลยเหรอ
เออ
อ่ะนี่นะสามเกลอ อ่ะ ใส่สามเกลอลงไปนะ
คือธัญญาก็จะบอกช่องพี่อ่ะคนเขาวันศุกร์เขาออกไปเที่ยวกัน
แล้ว
คือปกติต้องไลฟ์วันอังคารพฤหัสนอนอยู่บ้านดู
เกี่ยวไหมอ่ะ
เกี่ยวสิวะ
เกี่ยวด้วยเหรอไม่เกี่ยว
เกี่ยวดิ
นี่ไงสองพันเจ็ดแล้วสามพันแล้วสามพันสามแล้ว
อย่าไปพูดอย่าไปพูดอย่าไปพูดอายเขา
เขาก็เห็นทุกคนเขาเห็นว่าจำนวนคนเท่าไหร่
ใครเห็นอีกอะ
ทุกคนเห็น อ่ะสามเกลอใส่ไปแล้วแล้วอะไรต่อ
อ่ะใส่ถุงมือขยำ
อ่ะพี่ขยำดิ นู่น
เอา อ่ะใส่ไปดิ
ใส่แล้วไงสามเกลอใส่แล้วอุ๊ยห้าพันเจ็ดแล้ว
เดี๋ยวดิ อืม ไปไหนอะ สิพี่อะไรมึงแม่งมีความลับตลอดเวลาพวกนี้ มันจะเยอะขนาดนั้นวะ
อะไร ก็คุยหลังบ้านอยู่นี่ไงโหเก้าพันหนึ่งเก้าพันสี่
หลังบ้าน โธ่ช่องพี่เขาบอกว่ามึงเรียกมึงตื่นนี่พวกหาเนี่ย
ใครหาไหน
นั่นแหละพวกเรานั่นน่ะ
เดี๋ยวก็หนีหมดหรอกพูดจาไม่เพราะ
ไม่หนี มันไม่มีหนีหรอก
หมื่นคนแล้ว
ใส่น้ำมา
น้ำอะไรล่ะ
น้ำมันเนี่ยน้ำอะไรล่ะเฮ้ย
น้ำน้ำมันไหนเล่าโอ้ย นี่เห รอ
olive oil อยู่นู่นโอ้ยใครก็แดกน้ำมันกันงั้นกัน
อันไหนคือ olive oil
มึงหาน้ำมันไม่เจอ
ทุกคน olive oil อยู่ไหนวะ
นอกจากสามเกลือไม่รู้แล้วมึงยังไม่เห็นน้ำมัน
กูไม่เคยทำกับข้าว
ทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
นี่หรอ อุ้ยอันนั้น vinegar ค่ะ อันนั้นทัฟเฟิลไหมคะ
เห็นไหมตาก็ไม่ดีโอ๊ย
นู่นค่ะพี่เป็ก
ไหน
อันนั้นอันนั้น
เห็นไหมมึงยังไม่รู้เลยว่าอยู่ไหน
กูตะใส่ไปที่ไหนเท
เทเท่าไหร่
เดี๋ยวบอกเอง
เดี๋ยวกูเทเยอะไปแล้วเดี๋ยวก็ด่ากูอีก
แดกเลยไหม
มึงแดกให้กูดิยังไงเท่าไหร่
หานี่ คนเขากินอยู่นะ olive oil เนี่ยพอแล้ว
โอ้ย
ยุ่งใจหาเลยมึงเนี่ย อาใส่ไปดิ แล้วหมูต้มเค็มเอาชีสมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย บ้าเปล่า
พูดเพราะๆเดี๋ยวช่องปิว
ถ้ามึงปิวกูจะไปฟ้องพ่อขุนรามคำแหง
ฟ้องว่า
พวกมันไม่ใช้ภาษาพ่อขุนรามคำแหง เฮ้อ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 พ่อมึงหัวเราะเหี้ยอะไรเนี่ย ตั้งใจหัวเราะหน่อยน้อง น้ำมันหือน้ำมันหือ
กูเลยเหนื่อย กูเลยเหนื่อย
นี่มึงให้กูทำอะไรสรุปเนี่ย
หมูต้มเค็ม
โอเค คนดูเท่าไหร่เนี่ย
สองหมื่นแล้ว
เฮ้ยสองพันหรือเปล่า
สองหมื่น
ขายเลยไหม
มึงดูมึงดูสองจุดศูนย์
สองพันไงอ่ะสองจุดศูนย์เนี่ยโกหกกูทั้งเว พูดจริงเหรอเนี่ยเหี้ยกูเลิกแล้ว
สองหมื่นหนึ่งแล้ว
สองพันกูเลิกเลยนะ
สองหมื่นหนึ่งแล้วสองหมื่นสองแล้ว
เอาแว่นมาดิอาลี
อ่ะพี่อาลีมาพี่อาลี พี่อาลีเอาแว่นมา
ถ้าเกิดว่า สองพันเนี่ยกู ลงไปนอนเลย
สองหมื่นสี่แล้ว
มึงไม่ต้องพูดมาก จะบอกคนรู้ทำไม
ต้องบอกให้มึงรู้ไงอ่ะพี่พี่อาลีพี่อาลีอ่ะพี่อาลีมานะคะพี่อาลีพี่อาลีชาวอะไรนะ
กูดูเองก็ได้
ชาวอะไรนะ
บุรีรัมย์ เขมรแล้วมึงอ่ะ
ไม่ใช่เขมรนะ
ซาด
เขมร
สองหมื่นเจ็ดแล้ว
โอเค คือเขาจะดูกูทำมึงเนี่ยเป็นสองหมื่นเฮียอะไรมึงเนี่ย
อ่ะ
เอ่อ ทำอะไรนะ
หมูต้มเค็ม
อ่าหมูต้มเค็ม โอเคอันนี้เป็นการ คลุก เขาเรียกว่าอะไรจริงๆต้องหมักหน่อยนะหมัก
ทำไมไม่หมัก
จริงๆก็เล่นสดดีกว่า หมักหมูไม่ค่อยดี
อืม
โอเคทำได้ไหม
แล้วนี่ไม่ทำอีกเหรอ
อันนี้มันแค่หมักเอง
เอาทำ
คนเท่าไหร่ไม่ถึงหมื่นไม่ทำนะ
จะสามหมื่นแล้วเนี่ย สองหมื่นแปดแล้ว
เอางี้ดีกว่า
ยังไง
สามหมื่นสามพันหรือสามหมื่น
สองหมื่นแปดแล้วเนี่ยสองหมื่นเก้าแล้ว
แล้วเราจะขายหมูต้มเค็มได้ยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิขายไง
เอาอย่างนี้เดี๋ยวนะ
เฮ้ยใครเอาจานวางเลยวะ อารีมาออกดิ
เดี๋ยวนะมันมีมันมีมันมีในคอมเมนต์พี่เป๊กใช่ปะ
มีมีมี
มีในคอมเมนต์พี่เป๊กเอาอย่างนี้ไปดูในคอมเมนต์พี่เป๊กค่ะ ใครต้องการหมูต้มเค็มนะ สามหมื่นแล้ว
สามหมื่นอะไร
สามหมื่นคนแล้ว
อ่ะอีเหี้ย อุ้ยพูดได้ป่าวะ
ไม่ได้ พูดไม่ได้
ไม่หม้อมันหูมันขยับได้ดิอ่ะ ไอ้มึงคิดดูดิหม้อวัน
นี่ไงมันหูมึงก็ขยับได้นี่
โหมึงนี่เล่นหูเลยนะ ดูหูจะหลุดไหมอะไร
ไม่ไม่รู้ครับพี่
อ้าว
เบาๆ
ไม่ต้อง เสร็จแล้ว
ไม่ได้
แล้วทำ
อันนี้เย็นแล้วเห็นไหมไม่มีควันวางลง
เอาอุ่นอุ่นอุ่น
ไม่ได้
คือ
ทำพี่ต้องทำ
เมื่อกี้เนี่ยหมักไปแล้วเสร็จแล้วนะ
แล้วขั้นตอนต่อไป
เราใส่น้ำก็อ่ะมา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 
อ่ะต้องใส่
เออเอาน้ำสีมาหน่อยสิ
โอ๊ยเร็วเดี๋ยวแกระเบิด
พูดจะตกใจอย่าดิ
ก็เสียงแกน่ากลัว
นี่นี่นี่ มาดูนี่สิ โอ๊ยต้องรอให้ต้องรอให้มันเดือดก่อน
พี่เบาๆ
อะไรเบาๆแหมพูดซะเหมือนเลย
กลัวไฟ
นี่นะครับเราใส่ น้ำให้มันพอดีกับ เนื้อเนื้อหมูของเรา
อ่ะ
นี่นะ เดี๋ยวลองให้เดือดแป๊บนึงรอไหวไหม แว่นอยู่ไหน
แว่นหาแต่แว่น สามหมื่นคนแล้ว
สามพันหรือสามหมื่นเอาจริง
สามหมื่นมีใครอยากชิมหมูต้มเค็มพี่เป๊กไหมคะ มีไหม
มึงจะขายก็บอกเข้าไป
แต่ก็ถามมาว่าเขาอยากชิมไหม
ไปชิมที่บ้านดีกว่าไหมหรือไปชิมงานวันเกิดดี
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
วันเกิดตอนนี้ขึ้นเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะ
ขึ้นอีกแล้ว อุ้ย
อะไร
มันมีอะไรกระเด็น
อ่ะนี่นะ น้ำเดือดแล้วแล้วก็
ใส่อะไรต่อ
ใส่ น้ำมันหอยนิดนึง
อ่าฮะ
เกลือหิมาลัย หิมาลายัน นิดนึง ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์นิดนึง
เดี๋ยวเราจะจัดเป็นรอบนะคะหมูต้มเค็มสำหรับใคร
ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์ เพราะพี่พูดแล้วนะน้องต้อง support พี่หน่อยนะ สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไร
น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลปี๊บ ที่มันเดือดแล้ว
เออ เอาจริงนะแค่นี้แหละแล้วก็ปล่อยแบบอ๋อขาดซีอิ๊วดำนิดนึงนะ
ไหนซีอิ๊วดำอยู่ไหน
เอานี้เข้าไมโครเวฟหน่อยดิ นี่ป่ะ โอ้ย
อ่ะ นี่เลยเสร็จแล้วเหรอแค่นี้เลยเหรอ
อ้าว สามหมื่นหายไปแปดคนไปไหนเดี๋ยวมึง